الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفي أنفسكم أفلا تبصرون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته สลามมายังพี่น้อง ผู้ที่ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณ ทางรายการของเราก็ได้ทำการไลฟ์สดออกอากาศจากอาคารบาลัยเลียดตุนนับ บ้านควนเรือหมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ทางรายการของเราก็ต้องได้นำสาระความรู้สู่สังคม เกี่ยวกับวิชาการศาสนาถึงหลักปฏิบัติอิบาดะห์และหลักการยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรา เขาเรียกว่าเป็นหลักอะกีดะห์ทั้งภาคชะรีอะห์และภาคฮะกีกัตหรือว่าภาคซอฮิรหรือว่าบาติน เพื่อให้เกิดประโยชน์ให้เป็นข้อคิดและแนวทางให้กับ บรรดาพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นเราต้องชุกรหรือว่าขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่ง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสได้ไว้ชีวิตของพวกเรา และทางรายการของเราก็ได้มาพบกับบรรดาพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในค่ำคืนนี้ผมก็ได้นำสาระความรู้อีกส่วนหนึ่ง เกี่ยวกับหลักการมาริฟะตุลลอฮ์การรู้จักพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะฟีอันฟุซิกุมอะฟะลาตุบซิรูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า ซึ่งมีใจความว่า วะฟีอันฟุซิกุม ในตัวของสู่เจ้า
นี่ไปมา
อะฟะลาตุบซิรูนตุบซิรูน
ไปเลยเหรอ
เจ้าไม่พิจารณาดูดอกหรือว่าเจ้าไม่
ไหน เดี๋ยววันนั้นทำได้
ไม่มองตัวของท่าน ดูดอกหรือว่า ในตัวของเจ้ามีอะไร ก็แสดงให้เห็นว่าจากโองการดังกล่าวพระองค์ซุบฮานะฮูได้ตระหนัก ให้พวกเราต้องรู้จักตัวเอง สิ่งที่อยู่ภายในตัวของเราทั้งหมด ถ้าหากว่าเราจะ รู้จักพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเที่ยงแท้ เราต้องมาพิจารณาตัวดูตัวของเราเอง
ได้มาไปมา
ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอัวลุดีนมาริฟะตุลลอฮ์ เริ่มแรกศาสนาต้องรู้จักอัลลอฮ์เสียก่อน
จริง เออสาม
เริ่มแรกศาสนาต้องรู้จักอัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธา
แต่นั้นนั่นเดี๋ยวถึงไหน
แล้วทำไมล่ะ เราอิบาดะห์ต่อพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวัน
อ่าเราเรื่องเรา
คืนกับวันห้าเวลา เราไม่เคยทิ้ง เราปฏิบัติทุกวันเราปฏิบัติประจำ ถ้าหากว่าเราปฏิบัติความรู้สึกของเรา ที่เกิดขึ้นอยู่ภายในจิตของเราเหมือนกับว่า
แป๊บถึงเรื่อง
เรา เราเป็นหนี้หรือว่าเป็นบาปให้กับตัวของเราเอง เห็นไหมพี่น้อง แล้วเราไม่ได้คิดเลยว่า เวลาเราปฏิบัติอิบาดะห์ไปแล้ว คืนกับวันห้าเวลานั้น เราคิดบ้างหรือไม่ว่าที่เราปฏิบัติไปนั้นเรารู้จักอัลลอฮ์ไหมล่ะ เรารู้จักพระองค์แล้วหรือยัง ถ้าเราไม่รู้จักพระองค์ที่ แล้วที่เราปฏิบัติไปนั้นเราปฏิบัติไปให้กับใครล่ะ เราบอกว่าลิลละห์ เราบอกว่าลิลละห์ต่ออัลลอฮ์ ลิลละห์อย่างไรที่เราไม่รู้จักอัลลอฮ์ เราจะไม่รู้จักอัลลอฮ์ และเราปฏิบัติทุกวันและเราทำไปให้ใครล่ะ เราไม่รู้จักพระองค์นี่แหละพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่นบีบอกว่า เริ่มแรกศาสนาต้องรู้จักอัลลอฮ์เสียก่อน ก่อนที่เราจะปฏิบัติอิบาดะห์ก่อนที่จะเราทำความดีต่างๆเราต้องมาเรียนรู้มาทำความใจการมาริฟาตุลลอฮ์เสียก่อน
ไม่อยากโดนบ่หลบหลบไปมันเขามันเหลือ
ต้องรู้จักอัลลอฮ์เสียก่อน พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราละหมาดเราอิบาดะห์เราซิกรุลลอฮ์ไปทุกวันทุกวันทุกวันแต่เราไม่รู้จักพระองค์ เราไม่รู้จักพระองค์อัลลอฮ์และเราปฏิบัติไปให้ใคร นี่คือคำถามให้กับตัวเอง และพี่น้องที่ปฏิบัติทุกวันพี่น้องรู้จักแล้วหรือยังต้องถามตัวเองดูว่า ถ้ารู้จักรู้จักอย่างไร การจะรู้จักพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้นนบีบอกว่ามันอาราฟานัฟซะฮุฟะกอดอาราฟาร็อบบะฮู มันผู้ใดเขารู้จักตัวเองเขารู้จักอัลลอฮ์ มันผู้ใดที่เขารู้จักตัวเองเขารู้จักอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น เรามาพิจารณา ดูว่า ให้รู้จักตัวเองเสียก่อน ว่าตัวเองคืออะไร เพราะนบีบอกว่าถ้ารู้จักก็รู้จักอัลลอฮ์ ก็แสดงให้เห็นว่า เหมือนเหมือนกับว่าพระองค์อยู่พร้อมกับเราอยู่ เห็นไหมพี่น้องที่เคารพ นี่คือการรู้จักการมาริฟาตุลลอฮ์ ไม่ได้เอาแค่พูดอย่างเดียว ไม่ใช่เราใช้วิชาการอย่างเดียวอัลลอฮ์อย่างนั้นอัลลอฮ์อย่างนี้อัลลอฮ์อย่างโน้น ความจริงไม่รู้ ว่าอัลลอฮ์เป็นเช่นไร พี่ พี่น้องผู้ศรัทธาที่มาติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ เรามาทำความรู้จัก มาทำความรู้จักคำว่าอัลลอฮ์ คำว่าพระผู้อภิบาลของเราที่เรานมัสการกราบไหว้อยู่ทุกวัน คำว่าอัลลอฮ์อาลิฟลามลามฮาอัลลอฮ์ หรือว่าพี่น้องเข้าใจว่าอาลิฟลามลามฮาเป็นอัลลอฮ์ของเรา และเราเอาไปกราบไหว้ อาลิฟลามลามฮาคำว่าอัลลอฮ์เป็นกะลิมะคำว่าอัลลอฮ์ แล้วเราเอาไปตั้งไว้ในจิตใจของเราเป็นตัวยึดเหนี่ยว เวลาเราอิบาดะห์เรายึดเหนี่ยวคำว่าอัลลอฮ์ อย่างนั้นหรือ พี่น้องคิดดูให้ดีรู้จักคำว่าอะลิฟลามลามฮาที่ปรากฏเป็นตัวเป็นตนอยู่เป็นอักษรอยู่เป็นกะลิมาอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้อง ทางรายการก็พยายามชี้ ทำความให้พี่ทำความเข้าใจให้กับพี่น้อง บอกไม่ใช่คำว่าอัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์มีอยู่สี่อักษรมีสี่ฮุรุฟมีสี่อักษร อะลิฟลามลามฮา คำว่าอัลลอฮ์ อะลิฟหมายถึงศาสตร์นี่สิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักต้องเรียนรู้ อะลิฟหมายถึงศาสตร์ ลามหมายถึงซิฟัต ลามอาคิรอีกตัวหนึ่งหมายถึงอัสมาอุลลอฮ์ ฮาหมายถึงอัฟอาลุลลอฮ์ นี่แหละที่เราจะรู้จักอัลลอฮ์ได้ต้อง มาทำเข้าใจเรียนให้รู้ในคำกะลิมะคำในสี่อักษรที่ผมได้กล่าวไปนั้น คำว่าลิฟคืออะไรคำว่าศาสตร์คืออะไร คำว่าซิฟาตคืออะไร คำว่าอัสมะคืออะไร แล้วก็คำว่าอัฟอาลุลลอฮ์คืออะไร นี่แหละพี่น้องที่เคารพ มันต้องมาทำความเข้าใจอย่างนี้ ไม่ใช่ไปยึดคำว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นอัลลอฮ์ไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจในสี่ฮุรุฟนี้แหละ นั่นแหละจะนั่นคือการมันฟัดต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องของศาสตร์ เรื่องของซิฟาตเรื่องของอัสมาเรื่องของอัฟอาลุลลอฮ์ เราจะไม่รู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้จริง แล้วเอาอะลิฟลามลามฮาไปยึดเหนี่ยวไปเป็นพระองค์ไม่ได้พี่น้อง นั่นคือตัวบาคี พี่น้องผู้ที่ศรัทธายังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเป็นนักอิบาดะห์ นักปฏิบัติธรรม ที่ปฏิบัติทุกวัน พูดอย่างเดียว แต่ปฏิบัติไม่ได้ ว่าอัลลอฮ์เป็นเช่นไร เห็นไหม แล้วก็บอกว่าให้ยึดเหนี่ยวเอาอัลลอฮ์ไปตั้งไว้ดีให้เรายึดเหนี่ยวให้เรายึดเหนี่ยวให้เรามองเวลาอิบาดะห์ขณะที่อิบาดะห์ไม่ได้พี่น้อง มันเป็นหูรูปมันเป็นอักษรอยู่นั่นคือภาคี นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุด สำหรับบรรดาผู้ที่อิมรัตต่อพระองค์ที่เข้าหาพระองค์ พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่มาติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาทำความเข้าใจว่า ซาตุลลอฮ์คืออะไร ซีฟาตุลลอฮ์คืออะไร อัสมาอุลลอฮ์คืออะไรอัฟอาอุลลอฮ์คืออะไร ในกิตาบก็เขียนว่า เตาฮีดุลเตาฮีดุซาต เตาฮีดุอัสมาเตาฮีดุซิฟาตเตาฮีดุอัสมา เตาฮีดุลอัฟอาน ให้หนึ่งกับศาสตร์ ให้หนึ่งกับซิฟาตคุณลักษณะ ให้หนึ่งกับ อัสมาอุลลอฮ์เรื่องของพระนามแล้วก็ให้หนึ่งกับอาลุลลอฮ์หนึ่งอย่างเลย พี่น้องผู้ศรัทธา คำว่าหนึ่งหนึ่งอย่างไรให้เป็นหนึ่ง ทั้งสี่นั้นคำว่าซาตุลลอฮ์ ซิฟาตุลลอฮ์อัสมาอุลลอฮ์แล้วก็อัฟอาลุลลอฮ์ทำให้เป็นหนึ่งเดียว ทำอย่างไร ให้เป็นหนึ่งเดียวเพราะว่าพระองค์มีหนึ่งเดียว ในหนึ่งมีสี่ ที่เราจะทำความรู้จักต่อพระองค์ สี่ประการแล้วก็ไปหาหนึ่ง ให้เป็นหนึ่งเดียว เพราะหลักอะกีดะห์มีหนึ่งเดียวไม่ใช่อลิฟลามลามฮา ไม่ใช่คำว่าอัลลอฮ์เป็นอัลลอฮ์ไม่ได้ พี่น้องต้องไปคิดพิจารณาดูให้ดีเดี๋ยวลุกขึ้นละหมาดซุโบฮ์อีก ก็ยึดเหนี่ยวคำว่าอัลลอฮ์นั่นแหละ เดี๋ยวซอฮุรก็ยึดอัลลอฮ์นั่นแหละ อัสรีก็ยึดอัลลอฮ์นั่นแหละไม่รู้จักคำว่าพระองค์ที่แท้จริง ละหมาดด้วยกับการภาคีเห็นไหมพี่น้อง ทางรายการเราพยายามชี้ให้พี่น้อง ให้เป็นข้อคิดกับพี่น้อง นี่คือความจริง ไม่ใช่พูดอย่างเดียว อัลลอฮ์อย่างนั้นอัลลอฮ์อย่างนี้อย่างนั้นเวลาปฏิบัติเอาอะไรมายึดเหนี่ยวล่ะ ถ้าเราไม่รู้จักไม่มาฟัดอย่างแท้จริง พี่น้องผู้ศรัทธา แต่สำหรับในค่ำคืนนี้ ทางรายการของเราจะมาชี้แจง จะมาชี้แจงให้กับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ คำว่าอัสมาอุลลอฮ์ เป็นหนึ่ง เป็นซีฟัตหนึ่ง ที่เราจากการมนฟัตต่ออัลลอฮ์ที่รู้จักอัลลอฮ์คือหนึ่งในสี่ หมายถึงว่าอัสมาอุลลอฮ์ อย่างไร คำว่าอัสมาอุลลอฮ์หมายถึงพระนามของพระองค์ หนึ่งอย่างไร พี่น้องผู้ศรัทธา พระนามในในในกิตาบเขาได้ระบุไว้ว่า พระนามของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มีทั้งหมดถึง สามพัน พระนามด้วยกัน ไม่ใช่มีพระนามเดียว มี สามพัน พระนาม พระนามของพระพระผู้เป็นพระผู้อภิบาลของเรา มี สามพัน พระนาม หนึ่งพัน พระนามพระองค์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับบรรดามาลาอิกะฮ์ ทั้งหมด หนึ่งพัน พระนาม พระองค์จะประทานให้กับบรรดา มาลาอิกะฮ์ ทั้งหมดเลย แล้วก็อีก หนึ่งพัน พระนาม พระองค์ได้ประทานให้กับบรรดา อัมบิยะบรรดารอซูลรอซูลบรรดานาบีนบีรอซูลทั้งหมด ได้ สองพัน แล้ว แล้วก็อีก หนึ่งพัน พระนาม ทรงประทาน ทรงประทานให้ให้กับบรรดาคัมภีร์ต่างๆสี่เล่ม สามร้อยพระนามทรงประทานให้กับเตารอต สามร้อยพระนามทรงประทานให้กับคัมภีร์อินญีล สามร้อยพระนามทรงประทานให้กับ บรรดาให้กับคัมภีร์ของซาบูร ได้ เก้าร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อยพระนาม หนึ่งร้อยพระนามทรงพระองค์ได้ทรงประทานให้ ในคัมภีร์ของอัลกุรอาน ที่เราได้ เป็นรัฐธรรมนูญ ของเราอยู่ทุกวันนี้ ร้อยพระนาม แต่ในหนึ่งร้อยพระนามนั้นถูกซ่อนไว้หนึ่งพระนามเป็นเก็บ เหลืออยู่เก้าสิบเก้าพระนาม ที่ในอัลกุรอาน เก้าสิบเก้าพระนาม เขาเรียกว่าอัสมาอุลฮุสนา เป็นพระนามที่สวยงาม ถ้าผู้หนึ่งคนใดได้ ท่องจำได้กล่าว พระนามทั้งเก้าสิบเก้าดาคอลันญันนะได้เข้าสวรรค์ เห็นไหมพี่น้อง ที่ถูกซ่อนไว้หนึ่งพระนาม เขาเรียกอิสมุลอะซอมหรืออิสมุลเกบ หมายถึงพระนามที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระนามที่ถูกซ่อนเร้นไว้ หนึ่งพระนาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ลิลลาฮิติสอะตุลวะติสอูนะ อัส อัสมาอะมิอะตัน อิลลาวาฮิดัน ลายะฮฟะซุฮา อะฮะดัน อิลลาดะคอลัลญันนะห์ หนึ่งพระนามที่ถูกซ่อนเร้นไว้นบีบอกว่าพระนามของพระองค์พระผู้อภิบาลของเรามีเก้าสิบเก้าพระนาม มีเก้าสิบเก้าพระนาม มีอาตันอิลลาวาฮิวาฮิดัน มีอีกชื่อหนึ่ง ชื่อที่ร้อย ชื่อที่ร้อยนบีบอกว่าลายะฟะซวะไม่มีไม่มีผู้หนึ่งคนใดที่จะเอามากล่าวได้ ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่จะเอามากล่าวเอามาว่าได้ อิลลาดาคอลญะนะถ้าหากว่าใครเอามากล่าวไปหาเจอชื่อที่ร้อย ชื่อที่เกฟอิสมุนอาซอมินชื่อที่ยิ่งใหญ่ ชื่อที่ที่ถูกซ่อนเร้นไว้ ถ้าผู้ใดได้เอาเอามากล่าวได้เขารู้จักชื่อที่ร้อยนบีบอกว่า วะฮุวะวิตรุยุฮิบุลวิตร พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุด กับบุคคลคนนั้น ชื่อที่ร้อยพี่น้องผู้ศรัทธา วันนี้พี่น้องหาเจอแล้วหรือยัง ที่เราอิบาดะห์ต่อพระองค์ ที่เขาบอกว่าเตาฮีดุลอัสมาหนึ่งหนึ่งกันพระนาม พระนามเดียวพระนามอิสมุลอาซอมพระนามเก็บ เราหาเจอแล้วยัง นี่ ตรงนี้แหละอิบาดะห์ของเรามีปัญหา นี่คือการมันฟัดต่ออัลลอฮ์ นี่คือการมันฟัดต่ออัลลอฮ์การรู้จักอัลลอฮ์ ในพระนามของพระองค์หนึ่งเดียว พี่น้องต้องหาเจอ ชื่อเดียวที่ถูกซ่อนเร้นไว้ ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดเขาได้เอามากล่าวเขาไปเจอกับชื่อชื่อที่หนึ่งที่ว่านี้ พระองค์โปรดพระองค์รักมากที่สุด นี่พี่น้องที่เคารพพี่น้องผู้ศรัทธาที่เราติดตามรายการอยู่ในขณะนี้